สวัสดีครับ เลี้ยงวัวยามเย็นนะครับ เลี้ยงวัวกันนะครับ ดูกันนะครับ ชมท้องทุ่งด้วยนะครับ ที่เอียงกล้องอย่างเร็วนี่อยากให้ดูเยอะๆนะครับ ที่เอียงกล้องฟุบฟับฟุบฟับอยากให้ดูเยอะๆ เย็นสดชื่นดีครับผม บรรยากาศตอนเย็น เลี้ยงวัวครับ บริเวณนาเจ้าของครับ นาเจ้าของตาล ก็กว้างอยู่นะครับ สระสองสระครับ บริเวณสวนที่ล้อมเลี้ยงวัวนะครับ สระก็ประมาณละ 2-3 ไร่อยู่นะ ค่ำมืดแล้วครับ ยามเย็นนะครับ ท้องทุ่งยามเย็นนะครับ ข้าวกำลังออกรวงครับ ดูท้องทุ่งนะครับ ท้องทุ่ง บรรยากาศยามมื้อแลงครับผม ยามมื้อแลง ยามเย็น สวยงามนะครับ ฝั่งบ้านนะครับ นู้นตะวันลง ฝั่งตะวันตกนะครับ ฝั่งตะวันตกครับ สวยงามไหมครับ ท้องทุ่งนะครับ เป็นพันๆไร่นะครับ เนี่ยโดยรวมทั้งหมด หนองคายก็จะประมาณเกือบ 1,000 2,000 ไร่ ปะไทยนะครับ ปะไทย บ้านหนองไม้ตายนะครับ ดูงัวต่อนะครับ เบิ่งงัวครับ เบิ่งงัวยามมื้อแลงครับ มื้อแลงว่างอยู่ งัวนะครับ มันกินดีอยู่ดีมันก็อ้วนนะครับ มีลูกอ่อน เอาค่ำๆเลยเหรอ ค่ำๆมืดๆเลยเหรอ ไอ้บิ๊บ ไอ้บิ๊บ บิ๊บบัตเตอร์ ไอ้บิ๊บครับ ชาโลเล่บิ๊บ หญ้าเยอะกิน อิ่มๆเลยนะครับ บริเวณที่ล้อมเลี้ยงวัวนะครับ อันนี้ปล่อยปลูกหญ้านะครับ ตอนนี้แพงเอาเองครับแพงกุหลาบ บางๆแล้ว สวัสดีครับ